อ่า สวัสดีค่ะทุกคนแม่แหม่มเอง
อะไร น้องแด
อ่า
ง
พอเพียงเองอ๋อนี่ สลัดผักจานยักษ์ค่ะสลัดผักจานยักษ์ค่ะเดี๋ยวโต๊ะแม่ได้พังอ่ะพอเพียง
ตั้งใจใจ จม จากร้านอะไรคะ
อืมจากสวนผักพัดพัดและพอเพียงนะคะ
ปลอดสารนะคะ
สวนผักปลอดสารพัดพัดและพอเพียงทานคู่กับน้ำสลัดซีซ่านะคะวันนี้ พาทุกคนมาทาน สลัดกุ้ง เดี๋ยวมาทานให้ดูกันค่ะว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะคะ
ตอนนี้น้องพอเพียงก็กินแครอทอยู่ค่ะ
อืม
น้องพอ
เด็กๆทุกคนกินผักเป็นค่ะ
ใช่หนูชอบกินหนูชอบกินแตงกวาดองค่ะนี่ค่ะแตงกวานะคะ
ดองที่ไหนลูกมันผักสดแม่
จ้าจ้าเจจ้ามา
อืมน้องชอบกินแตงกวามากอืมทุกคนอยากเข้ากล้องแล้วนี่หมูใครคะ
จะบอกน้อง
หมูใครคะ
บอกน้อง
อืมเอาหมูน้องไปลูก เป็นแม่จะพากเป็นภาษาลือแล้วพัดพัดเป็นคนแปลโอเคไหม
ไม่ใช่
แม่แม่จะอูเป็นภาษาลือแล้วก็จะมีลามผัดพัดนะคะ ลามผัดพัดจะเป็นคนแปล เดี๋ยวโอดก่อนโอดก่อน มาปะทะ ฟิวจานใหญ่ป๊าดพอ
ตาที่นา
น่าจะกินเถอะพอ อู้พอเพลงพอเพลงกินบรอกโคลี อกอกอกอีล่าเก่งใบ นี่น่ะซู ตอนใหญ่จะอี้นะ อืม
มะเขือเทศค่ะ
ลำ อันนี้หยังก่อน มัน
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 ฟักทอง
มันละ มัน ละ อีนางไปเนี่ยของแม่ มาเนอร์สู้ข้าวให้ขยากินอืม สลัดกุ้งตัวใหญ่กว่ามาเลย
แม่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 
อืม
แม่
เก้าอ่อนต้นทานตะวันอ่อนน่ะแม่แม่น่ะพอเองน่ะล้ำปะทุ อืม อืม
เสียงกรอบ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 
อืม อร่อยมากต้นอ่อนทานตะวันแม่ทำเอง อืม
กรอบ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  สลัดผักเจ้านี้ซื้อจากร้านไหนหรอคะ
อืม
สลัดผักเจ้าเจ้าที่แม่แหม่มซื้อมาซื้อมาจากร้านไหนคะ
น้ำสลัดผัก ข้างมอค่ะ
สลัดผักข้างนอนนี่ค่ะข้าวโพด ข้าวโพดของโปรดน้องเพียงเลย
นี่แบบ เอามากับ
อืม
น้องต้อย
อืมเด็กๆอยากออกกล้องนะคะวันนี้ แย่งกันใหญ่เลย เขอสุ่ม
โตเมโตะมะเขือเทศโตเมโตะมะเขือเทศ
อืม เขอสุ่ม อืมปีผัดหนักผักเคิดไหมพี่ สู้เขาใช้ขยาก็มาเนอะฮะกุ้งตัวใหญ่ปะทะเหมาะฮะ
อัปเปอร์
เหมาะเหมาะเหมาะ
สดจากตลาด
เหมาะขนาด กุ้งตัวใหญ่ป๊าดฮะ
สดสดเลยค่ะ
แม่นอะแม่นอะแม่นอะ วันนี้จะกินอันนี้ จนมากินสลัดผักเนอะสู้เขา แล้วก็
สลัดผักปลอดสารของน้องพอพัด และน้องพอเพียง
ใช่ค่ะ
ใครอยากมาเที่ยวมาเที่ยวได้เลยนะคะ
ตอนนี้เที่ยวฟรีใช่ไหมลูก อีกหน่อยจะฟรีไหม
ใช่ค่ะ
อีกหน่อยไม่ฟรีแล้ว
อีกหน่อยไม่ฟรีเก็บค่าเข้าเด็กจะไม่คิด ถ้าเกิดว่าสุก
จริงอ่ะ
เด็กอะจะไม่คิด ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กเบบีอะไม่คิด ถ้าเกิดว่าเด็กโตแล้วอะพูดรู้เรื่องแล้วอะ
พอเนอร์สู้เขา ดักก่อน ดักก่อน ดักก่อน
โอเค
อืม
หนูอยากเรียนมามามาไหม
เหมาะขนาดล้ำ ได้ พอเพียงขยะกิน
แซ่บอีหลาย
ลำ ภาษาเหนือเพิ่นฮ้องว่าลำ ลำใบลำงาว ลำขนาดนัก ก็มีกะละอ่อนไข่ออกกล้องนึงเนาะวันนี้น่ะ สู่เขาจึงโกนปะทะ โกนแม่ อันนี้มันออกมาจากตู้เย็นน่ะ มันบ่ได้อุ่นมันก็เลยว่า
อืม
เที่ยง
อืม